สวัสดีครับผมชื่อนายชัชวาลย์ โพธิ์อุดมนะครับเลขท้าย3ตัวคือ010นะครับตอนแรกก็ เอาแผง Arduino มาวางนะครับแล้วก็ Arduino Uno 3ครับแล้วก็แผงเว็บบอร์ดครับ แล้วก็ จอ LCD นะครับผม แล้วก็เฟโซนะครับ ก็ตัวต้านทาน3ตัวครับแล้วก็ หลอด LED 1อันนะครับแล้วก็สวิตช์ พุทบลูทูธนะครับ คือตัวต้านทานเนี่ยเปลี่ยนแค่220โอห์มแค่ตัวเดียวนะครับ ต่อไปมาดูส่วนสายไฟนะครับก็ต่อ เนี่ยนะครับต่อเข้าให้มันเข้าแผงวงจรนะครับ คือนี่เนี่ยจะต่อตรงนี้ก็ได้นะครับต่อบนนี้ก็ได้ ต่อให้มันตรงครับขั้วลบขั้วบวกอะไรอย่างเงี้ย ส่วนสวิตช์ก็นี่ต่อนี่แยกต่อให้มันตรงครับถ้าต่อไม่ตรงก็เปิดไม่ติดสักอันนะครับ ต่อขั้วลบขั้วบวกก็ดูให้ดีเลยนะครับจะสายต่อสายกาวต่อ5โวลต์เนี่ยก็ต้องดูให้ดีครับต่อไปมาดูโค้ด ลิขิตอะไรวะ
ขีดคริสตัล
ลิขิตยางลบครับ <laughs> แล้วก็มาดู LCD นะครับตัวนี้เป็นจอนะครับน่าจะเป็นเลขนะครับเป็นเลขนี้มั้งครับ NT ก็คือ it นะครับแล้วก็สวิตช์อันนี้เป็น LED ครับ LED ก็นี่ก็เป็น0ต่อไปว่าดูพินบวกคือสายที่ต่อนะครับต่อสายสวิตช์กับสาย LED ครับ ไว้หลูก็ if เด้ง red เด้ง read สวิตช์0 if ก็คือถ้าสมมติว่าถ้ามันเป็นจริงอะไรก็ไม่จะแสดงขึ้นมาครับ ถ้ากดสวิตช์แรกก็คือถ้ารันเนี่ย คือว่าชื่อกดไปแล้วชื่อเรามันจะขึ้นนะครับ กดปุ่มนี้นะครับกดสวิตช์นะครับเนี่ยมันจะขึ้นนะครับเลขท้าย3ตัวก็ขึ้นนะครับแล้วก็กดแล้วมันก็จะขึ้นคำว่า goodbye นะครับเนี่ย อันนี้น่าจะเป็นคำสั่งต่อคือว่าคำสั่งต่อก็คือ น่าจะเป็น good คำว่า goodbye ครับ goodbye เนี่ยตรงนี้เป็นคำว่า goodbye ครับ มีแค่นี้ครับเนี่ยมันก็ขึ้นดังติ๊ดติ๊ดติ๊ดเนี่ยมีชื่อแล้วก็คำว่า goodbye ครับมีแค่นี้ครับ ขอบคุณครับผม